นี่ครับ เราเดินทางสู่หมู่บ้านน้ำใสนะครับ ตอนนี้ภูเขาไฟฟูจิครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนี่ครับ ตอนนี้เขาหาลานจอดรถก่อนนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองครับ หมู่บ้านน้ำใสกับฟูจินะครับ นี่ครับ ดูครับเด็กน้อยตื่นเต้นใหญ่เลยครับ ตอนนี้ เจอหิมะไปครับ เดี๋ยวเราไปฟังไกด์พี่หนุ่ม ลองเล่าประวัติหมู่บ้านกันดูนะ
หักไก่
Oshinohakkai
ซึ่งในนามที่คนไทยรู้จักดีก็คือหมู่บ้านน้ำใส
หมู่บ้านน้ำใส
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่จริง เนี่ยบ้านแต่ละหลังเป็นธรรมชาติของมันเขาไม่ได้สร้างขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ หมู่บ้านน้ำใสเนี่ย มันจะมีบ่อน้ำทั้งหมด8บ่อ นะซึ่งเกิดจากการที่ภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยเป็น ไอ้พันปีมาแล้วนะแล้วเกิดขึ้นแล้วน้ำที่อยู่ในบ่อนะใสมาก
อยู่นู่น
ใส ใสจนมองเห็นก้นเลยเห็นปลาแล้วน้ำใสที่ว่านี้คือเป็นน้ำที่จากไอ้ภูเขาไฟฟูจิ ที่หิมะมันละลายแล้วมันก็ไหลลงมาตามคลองก็ถือว่าเป็นสายน้ำแห่งเทพเจ้า
อืม โอ้ดูลำคลอง
เป็นสายน้ำแห่งเทพเจ้าถ้าว่าไปแล้วก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งที่เราจะไปอยู่นะมันเป็นหนึ่งใน8บ่อนั้นนะเป็นบ่อที่ใหญ่เป็นบ่อตรงกลางอันนั้นเขาก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ
สามารถมองเห็นแล้วเข้าไปแล้ว ใครอยากได้น้ำอ่ะนะมันจะมีเขาสร้างความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นมาโดยการสร้างหัวมังกร
ครับ
เป็นรูปมังกรแล้วน้ำก็ไหลออกจากปากมังกร
อ๋อ
ถ้าเราอยากได้น้ำมันจะมีขวดพลาสติกขาย200 เยนบ้างแล้วเราก็เอาน้ำมาล้างหน้าล้างอะไรตามความเชื่อนะ
อ๋อดื่มได้ไหมครับดื่มได้
ดื่มได้
ดื่มได้เหมือนกันเย็น
น้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
เย็น เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ ที่ว่าไหลมาจากไอ้ฟูจิซังแล้วเดินเข้าไปข้างในนี่จะสวยมากเพราะจะมีวิวเนี่ยตอนนี้วันนี้เห็นภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมเดี๋ยวไปถ่ายแล้วจะสวยมาก
ครับ ครับ บรรยากาศดีนะ <laughs> ดูอันนี้ฟูจิเล็กอะ <laughs> นี่ฟูจิเล็กอะเนี่ย
ค่อนข้างสวยอยู่
<laughs> บูบอยมาลาดเลย นู่นไงลูกฟูจิอยู่นู่น ฟูจิซังอยู่นู่นอ่ะเห็นไหม เห็นไหม
โซบะนี่เขาใช้น้ำ
โอ
นี่แหละครับ
้ ว้าว
นี่ครับนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านน้ำใสนะครับ นี่เก็บภาพเก็บอะไรกันไปนิดหน่อยครับ วันนี้คนเยอะครับ เราจะอยู่ตรงนี้ไม่นานครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเดินต่อที่ ทะเลสาบกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทะเลสาบอีกฟากหนึ่งครับ จะไปดูวิวถ่ายรูปนะครับ ไปครับจากหมู่บ้านน้ำใสนะครับ เมื่อกี้เราก็เก็บภาพกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับโอ้พอดีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นี่ก็เดินทางออกจากหมู่บ้านน้ำใสแล้วก็เราจะไปอีกฟากหนึ่งนะครับ จะไปชมวิวที่ทะเลสาบนะครับ kawaguchiko นะครับ kawaguchiko นะครับ เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเห็น ภูเขาไฟฟูจิแบบเต็มลูกเลยนะครับ ฝั่งนู้นจะ ถ่ายรูปคู่กับ ทะเลสาบนะครับ แล้วก็จะมองเห็นฟูจินะครับ ตอนนี้ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ออกเดินทางมาอยู่คนละฝั่งครับ เราจะเที่ยวๆรอบๆแถวๆภูเขาไฟฟูจิกันก่อนนะครับ นี่เก็บภาพเก็บบรรยากาศไปนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ ทะเลสาบ kawaguchiko นะครับ นี่ อยู่ฝั่งนี้นี่ จะถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับ อันนี้จะ มีทะเลสาบแล้วก็ ถ่ายคู่กับภูเขาไฟนะครับนี่ ก็นักท่องเที่ยวก็เบาบางมานิดนึงครับฝั่งนี้ ก็ ตอนนี้ดอกไม้ก็ยังไม่บานครับ ปกติถ้าดอกไม้มันบานนี่จะสวยนะครับ ดอกไม้ที่เขาปลูกอยู่ทางซ้ายมือนี่นะครับ เราจะอยู่แถวนี้ก็ถ่ายรูปคู่กับภูเขาไฟ ฟูจินะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะได้เห็นแบบ ฟูจิเต็มใบนะครับ มีความลาดชัน ดูครับ ดูฐานฟูจินะครับนี่ฝั่งนี้ ทะเลสาบ kawaguchiko นะครับ ตรงนี้นี่นักท่องเที่ยวเยอะครับ แล้วก็มุมถ่ายรูปนี่ เลือกเอาได้เลยครับ จะอยู่มุมไหนครับ จะอยู่ข้างล่างตรงทะเลสาบก็ได้นะครับ หรือว่าจะอยู่ข้างบนนะครับ ช่วงนี้ดอกไม้ยังไม่บานนะครับ ถ้าดอกไม้บานนี่สวยมากนะครับ จะเป็นดอกสีม่วงๆคล้ายๆ ดอกลาเวนเดอร์ก็มีนะครับ มีดอกไม้หลากหลายสีนะครับ ตรงนี้ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยครับ เย็นสบายครับ อันนี้ช่วงตอนบ่ายแล้วนะครับ ตอนนี้แดดจ้าๆนี่แต่อากาศเย็นสบายมากนะครับ ไม่รู้จักร้อนเลยครับ ดูครับ นี่ก็ดอกไม้เล็กๆ บางส่วนออกวิวรอบทะเลสาบเลยครับท่านผู้ชม กว้างมากครับ นี่ เลือกได้เลยครับ จะอยู่ตรงไหนถ่ายรูปนะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นครับภูเขาไฟฟูจินะครับ นี่ผมก็จะเก็บภาพเป็นส่วนใหญ่ครับ ช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปไปนะครับ ดูครับ แต่ว่าวันนี้มันมีเมฆบังนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดินทางสู่ที่พักนะครับผม